วันนี้โดนที่ไหนน่ะ
เมื่อวานพี่ที่นาโอมิน ไม่ถ้าพูดดีๆน้องชิดซ้ายหน่อย
ไม่ไม่
นี่อะไรอ่ะ
ไปกระเป๋ามาด้วย
พูดเยอะนะ มันเป็นไฟเขียวแล้ว
ให้เขาดูแล้วครับเมื่อกี้นะ
โอ้มีการตรวจนี่ด้วย
ไม่มีอะไรนะ
ไม่มีครับ
เออ
ให้เขาดูแบบ
เออแค่นั้นแหละจบ
ครับ
เดี๋ยวเราคุยกันยาว
เราไม่มีอะไรมาเลยอ่ะ
นะ
อะไร
ฮะไม่มีบัตรไม่มีใบขับขี่เลย
ไม่ ไม่มีพี่
ทำยัง
อะไร
ทำน้องน้ำขี่ทำยัง
นั่นไงที่มือพี่นะ
ถามใบขับขี่คุณทำไหมยัง
ไม่ได้ทำพี่
เออผมถามว่าขี่
อันนี้ยอมรับอันนี้ยอมรับแต่พี่เขาทำเกินไปอยู่ก็มาบิดคุณรีโมทรถบอกผมจะหนี
เออ
ไม่ไม่น้อง
ถ้าพี่พี่พี่มันอันตรายตรงเนี้ยพี่มันอันตราย
น้องมันไม่ใช่ อืมอย่าพูดเยอะน้องอย่าพูดเยอะน้องรู้ตัวอยู่นะครับ
มันไม่เยอะพี่มันอันตราย
ขี่ไปป้อมจอนตะวันป้อมใหญ่นะ
อ่าไปไปกองใต้ดีกว่าไหม
อ่าก็ไปโรงพักก็ได้ถ้าไป
ไปหรือไปตรงนี้
ฮะ
ไปตรงนี้ใช่ไหม
อ่าแล้วแต่คุณจะไปตรงนี้ก็ได้อ่ะ
โอเค โอเคพี่พี่พูดดี
อ่า อ่า
อ่ะพี่พูดดีผมยอมรับพี่พูดดี
อ่าขี่ไปป้อมใหญ่
ไม่เหมือน หืม
ขี่ป้อมใหญ่แป๊บ
ครับครับ
เกือบเกือบเลยนะเมื่อกี้สิบล้อผ่านเกือบได้ไปอยู่ใต้นั้นแล้ว
พักอันเนี้ยยังไง
เกินไป
ไอ้ขี่ไปป้อมจอนตะวัน
อันหนีไหม
ไม่หนีครับ
ใครหนีพี่พี่พูดดีๆใครหนี
น้องอย่ากวนให้มากน้อง
พี่อย่าเกินไปพี่อย่าเกินไป ไปเลยเฟรม มันเกินไปไง กี่โมงแล้วเนี่ยดูนาฬิกาดิ ตอนนี้อะ ล้มมาดิ โอ้โหนี่รอยใหม่นะไม่ใช่รอยเก่า โอ้นี่ นี่ ดูได้ใหม่เก่าอะ โอ้โหกูจะจับรถมึง มึงจะทำไม คำพูดแรกนี่มาเลย ไว้
ไอ้หนุ่มท่อดังมากท่อดังมาก
ดังพี่ แต่ผมคิดว่าไม่เกินนะ ไม่เกินละ
เอาตั้งขาคู่แล้วสตาร์ทหน่อยเร็ว
ได้พี่พี่จะพี่เอาผมพี่ขอขอถูกต้องนะพี่ต้องวัดนะ พี่จะมาบอกว่าดังไม่ได้นะ อ่ะ มีอาการนะครับรถ ผมขอวัดดีกว่าพี่ผมขอวัดดีกว่า ผมขอขึ้นมาวัดดีกว่า
เดี๋ยวน้องดังอ่ะ เปลี่ยนท่อมันอยู่แล้วคุณเปลี่ยนท่อไหมนะมันบอกว่าเปลี่ยนท่อแล้ว แค่เอาดัดแปลงสภาพก็จบแล้ว
ใช่เปลี่ยนท่อพี่ อ้าวพี่พูดงี้ได้ไงพี่ต้องพี่ต้องวัดผมไม่ยอมนะผมไม่รับใบสั่งอ่ะแต่พี่พี่ต้องวัดให้ถูกต้องอ่ะ
ผมยึดรถแล้ว
แล้วพี่จะเอาผมอ่ะ แล้วพี่จะเอาผมผมขอถูกต้องอ่ะต้องวัดอ่ะ
นะ ผมยึดรถไปตรวจสอบนะ
พี่จะส่งขนส่งก็ได้พี่จะมายึดไม่ได้
ไม่ครับรถของเรานะครับเปลี่ยนแปลงสภาพรถไปจากกฎหมายเดิมที่หมดนะครับเปลี่ยนท่อนะ
จดตรงไหนพี่
เปลี่ยนท่อไอเสียนะ ไม่ใช่ท่อเดิมที่มาจากโรงงานนะครับ
ครับ
โอเคนะอ่า
ไม่ใช่ท่อเดิมจากโรงงานแต่ผม ผมคิดว่าไม่เกิน
ไม่ใช่ครับผมไม่ได้จับเสียงนะครับผมจับเปลี่ยนแปลงสภาพรถนะครับ
พี่แล้วที่รถผมถลอกนี่พี่จะเอายังไงอ่ะผมผมไม่ยอมนะ
ไหนครับตลกตรงไหนคุณเรียกร้อยเวรมาเรียกมาตรวจสอบนะคุณมาอ้างลอยๆไม่ได้คุณไม่มีพยานหลักฐานคุณต้องมี
เอ้า
นะรถคุณล้มมาหรือเปล่าผมก็ไม่รู้
ไม่ล้มพี่ไม่มีรถผมุเพิ่งออกมา
นะค ณเรียกวิทยาการมาตรวจสอบคุณไม่ต้องมาแก้เกี้ยวตำรวจนะครับ
แก้เปรี้ยวแก้เปรี้ยว
ถามว่าคุณเป็นนักเลงหรือเปล่าคุณเป็นลูกผู้ชายไหมนะถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายคุณกล้าสาบานนะ
นักเลงอะไรอ่ะ ลูกผู้ชาย กล้าสาบาน
ต่อหน้าหลวงพ่อศรีตะวันกับผมนะ
เอาเลย
ว่ารถเนี่ยนะที่ถลอกมาเนี่ยเขาใช้คุณล้มไหมผมถามหน่อยนะครับผมกล้าสาบานนะครับ
ไปไปกล้าไปจุดธูปสาบานกับผมดีกว่าเลยพี่พูดแบบเนี้ย
อ่านะครับ ใช่ผมกล้าเลยล่ะเพราะผมเป็นลูกผู้ชายพอแต่คุณนะไม่ใช่ลูกผู้ชายนะครับ
โอ้โห พี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรผมขอชื่อพี่หน่อย
นะครับ ผมบอกเลยนะเนี่ยถามว่าสภาพเนี่ยนะ
อ่าสภาพทำไม
มันไม่น่านะครับล้มมาแล้วแล้วจะมาเอาเรื่องผมนะครับเออ
โอ้ล้มมาแล้ว
ล้มมาแล้ว
นะครับ
ล้มมาแล้ว
เนี่ย นะฮะมันใช่ล้มไหมเนี่ยผมถามหน่อย
รถออกมายังไม่ เลย
ก็มันล้มเมื่อกี้ไงล้มเมื่อกี้ไง
ใช่ไหม มันไม่ใช่คุณไม่ต้องมาแก้ตัวหรอกครับ
อ่ะอ่ะ
ผมว่ากล้องวงจรปิดมีอยู่แล้วแยกอุทยานนะครับ
ครับครับ
อ่าเดี๋ยวจะดูกล้องนะครับ
ผมมั่นใจว่ารถผมไม่มีรอย
อืม นะครับคุณไม่ต้องมาแก้เกี้ยวตำรวจนะผมบอกเลย
ไม่แก้เปรี้ยวหรอพี่
นะมันเสียเวลานะครับ มาทะเลาะกับตำรวจไม่มีประโยชน์นะผมบอกเลย
ไม่ไม่ประโยชน์พี่พูดดีๆดิพี่ไปจับกลางสี่แยกพี่ก็บอกชิดซ้ายหน่อยไม่มีอ่ะ
นะครับ ผมบอกเลยนะไม่ต้องพูดนะครับเพราะคุณเห็นผมแล้วนะ
ผมเห็นนะผมไม่รู้ว่าขี่ตามมาตาผมมองข้างหน้าผมไม่ได้มองข้างหลัง
อ่า นะ นะคุณไม่ต้องมา